ภายในโรงงานแห่งหนึ่งนะครับเสียงมีความเข้มคือสามคูณสิบยกกำลังลบห้าวัตต์ต่อตารางเมตรจงหาพลังงานพลังงานนะที่ถ่ายโอนไปยังหูในช่วงเวลาห้านาทีกำหนดให้เยื่อแก้วหูมีพื้นที่ สองจุดศูนย์ คูณสิบยกกำลังลบสามเมตร ต่อตารางเมตรตารางเมตร ข้อนี้ไม่ยากมากนะครับน้องๆลองทำเองดูก่อนก็น่าจะได้ครับ อย่างนี้ คือเรามีแหล่งกำเนิดสมมติแหล่งกำเนิดมันคือตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันก็แผ่พลังงานออกไป แผ่พลังงานออกไปเรื่อยๆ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 ใช่ป่ะเวลาถ้าเกิดมันมีเสียงต่อเนื่องเนี่ยใช่ไหมครับคราวนี้เราอยากจะเก็บพลังงานทั้งหมด เก็บพลังงานทั้งหมดเราก็ต้องเอาพื้นที่ถูกไหมที่พี่บอกว่าถ้ามันแหล่งกำเนิดมันเป็นจุดเนี่ยมันก็ต้องเอาพื้นที่เท่ากับทรงกลมไปเก็บพลังงานทั้งหมดใช่ป่ะอันนี้มันมี แก้วหูของเราอะใช่ไหมที่มันก็มีพื้นที่เหมือนกัน มันก็มีขนาดแก้วหูเราก็มีขนาดมันก็เลยต้องมีพื้นที่ มันก็เลยเก็บพลังงานได้ส่วนหนึ่งไม่ได้เก็บได้ทั้งหมด เก็บได้แค่ส่วนหนึ่งของสิ่งที่มันแผ่ออกมา ใช่ไหมแก้วหูเราใหญ่ขึ้น เราก็ต้องเอ่อเก็บพลังงานได้มากขึ้น แล้วจริงๆแล้วใบหูของเราเนี่ยใบหูเนี่ยที่มันต้องแบบใหญ่ๆนิดนึงอะที่มันต้องกางออกมานิดนึงเนี่ยหรืออย่างเช่นใบหูของช้างอย่างเงี้ยใช่ไหมครับมันใหญ่เนี่ยมันก็คือเพื่อที่เราจะได้เก็บพลังงานตรงเนี้ยเข้าไปเพื่อได้ยินเสียงได้ดีขึ้นนะครับ โอเคเนอะมันก็แผ่ออกมาอย่างงี้ ใช่ไหมแล้วเรามีแก้วหูเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นแก้วหูของเรามันอยู่แค่เนี้ย ก็คือเอาแก้วหูตรงนี้ไปรับ ไปรับได้นะครับก็ได้พลังงานออกมาส่วนหนึ่งถูกไหมครับถ้ามันได้พลังงานออกมาส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะคำนวณได้ว่าพลังงานที่มันได้เนี่ยมันคือเท่าไหร่ นะครับพลังงานที่มันได้เนี่ยมันคือเท่าไหร่ โอเคเนอะนะครับอ่ะแล้วเราจะคำนวณยังไงเราก็คือ I ใช่ไหมเท่ากับ P ส่วนด้วย A เนี่ย I เท่ากับ P ส่วนด้วย A นะครับ เราหาพลังงานเราหากำลังมันก่อนได้ไหม พอหากำลังได้ใช่ไหมครับเราก็ได้ออกมาว่า P นะครับเท่ากับ W หาร T เนี่ย W ของเราเนี่ยก็คือพลังงานละหรือว่า E ก็ได้ E ก็คือพลังงานหารด้วยหนึ่งหน่วยเวลา นะแล้ว E ของเราเนี่ยมันก็เลยเท่ากับ P คูณกับ T P คูณกับ T อย่างเงี้ย นะครับ P คูณกับ T โอเคไหม โอเคเนอะเพราะฉะนั้นเราหา P ออกมาก่อนเอาหา P ออกมาก่อน P มันก็เลยเท่ากับ I คูณกับ A P มันก็เลย I คูณกับ A ถูกไหมใช่ไหมครับเขาให้ I มาแล้ว I คือสามคูณด้วยสิบยกกำลัง ลบห้า คูณกับ A คือเขาบอกมาว่าแก้วหูของเราเนี่ยมีพื้นที่แค่นี้ไม่ได้พื้นที่ทั้งหมด ใช่ไหมถ้าเกิดเป็นสี่ พาย r กำลังสองเนี่ยคือพื้นที่ทั้งหมดเลยก็คือเก็บพลังงานได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่นี่คือพื้นที่ของเราแค่สองคูณสิบยกกำลังลบสาม นะครับนี่คือ A ของเรา มันก็เลยออกมาเป็นหกคูณด้วยสิบยกกำลังลบแปดนะครับหน่วยเป็นอะไรหน่วยเป็นวัตต์หน่วยเป็นวัตต์ ใช่ไหมนี่หน่วยเป็นวัตต์คือตอนหนึ่งหน่วยเวลาตอนหนึ่งวินาทีเนี่ยนะเราได้พลังงานหกคูณสิบยกกำลังลบแปดจูล เพราะวัตต์เนี่ยมันมีอีกหน่วยหนึ่งก็คือจูลต่อวินาที แต่เขาบอกมาบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับพลังงานที่ถ่ายโอนไปยังหูเนี่ยในช่วงเวลาห้านาทีห้านาทีเนี่ยจะมีพลังงานเท่าไหร่ เราใช้สมการนี้ E ของเราอ่ะ มันเท่ากับ power คูณกับ T นะ power คือจูลต่อวินาทีใช่ไหมคูณจำนวนวินาทีเข้าไปใช่ไหม power คือจูลต่อวินาทีนะ คูณจำนวนวินาทีเข้าไป มันก็จะได้ออกมาว่าเป็นหน่วยจูลก็คือหน่วยของพลังงานก็คือพลังงานเท่าไหร่ก็คือหกคูณด้วยสิบยกกำลังลบแปด นะครับคูณกับ t คือห้าคูณด้วยหกสิบถูกไหม ทันไหม ทำไมห้าคูณด้วยหกสิบอ่ะ คือห้านาทีอ่ะมันมีกี่วินาที ใช่ไหมครับห้านาทีอ่ะมันมีกี่วินาที เนาะห้าคูณกับหกสิบมันได้สามร้อย สามร้อยคูณกับหกนะครับมันได้ หนึ่งพันแปดร้อย ก็คือได้ หนึ่งพันแปดร้อย คูณด้วยสิบยกกำลังลบแปดหน่วยเป็นจูลอ่าตอบเลยใช่ไหมนี่จูลต่อวินาทีคูณจำนวนวินาทีเข้าไปก็ได้หน่วยเป็นจูลเลย เอ่อตอบเลยก็ได้เอ่อ เขาให้เป็นสิบยกกำลังลบห้าเพราะฉะนั้นสิบยกกำลังลบห้าเนี่ยมันก็คือสามตำแหน่ง เราก็คือได้ หนึ่งจุดแปดถูกไหมเลื่อนมาหนึ่ง สอง สาม หนึ่งจุดแปดคูณสิบยกกำลังลบห้าหน่วยเป็นจูลนะครับนี่คือพลังงานที่ เสียงเนี่ยนะครับถ่ายให้กับแก้วหูของเรามันคือเท่านี้ ในเวลาห้านาทีในเวลาห้านาทีตอบข้อกอไก่นะตอบข้อกอไก่นะ หนึ่งจุดแปดคูณสิบกำลังลบห้าจูลนะครับข้อนี้บอกบอกว่า แดงเห็นดอกไม้ไฟระเบิดอยู่เหนือศีรษะของเขานะครับในกรณีเอ่อในในในระยะสิบเมตรพอดีในขณะเดียวกันดำเนี่ยยืนออกจากห่างจากแดงเนี่ยไปที่พื้นราบเป็นระยะยี่สิบสี่เมตรเขาจะได้ยินเสียงดอกไม้ไฟระเบิดมีความเข้มเสียงเป็นกี่เท่า กี่เท่าที่แดงได้ยิน อ่าน้องๆลองทำเองดูก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเขาถามเป็นสัดส่วนอยู่แล้ว ถามเป็นสัดส่วนอยู่แล้วถูกไหมครับถ้าถามเป็นสัดส่วนอยู่แล้วจริงๆการเอามาหารกันเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มันดีนะมันสิ่งที่มันทำให้เราทำโจทย์ได้ง่ายขึ้นนะแต่เรามาดูโจทย์กันนิดนึงก่อนว่ามีพื้นอย่างนี้ถูกไหมเป็นพื้น ดำแดงแดงแดงนี่แดงคือ red แล้วกันตัว R นะครับแล้วก็ดำอยู่ตรงนี้ ดำคือ black เนาะตัว B นะ ห่างกันตรงนี้เขาบอกว่าคือยี่สิบสี่เมตร ตรงนี้คือยี่สิบสี่เมตรแล้วมีดอกไม้ไฟ นะที่อยู่บนเหนือของแดงเนี่ยสิบเมตรตรงนี้คือสิบเมตรนี่ดอกไม้ไฟดอกไม้ไฟชึ่ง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 อย่างเงี้ยกันนี่นี่นี่ดอกไม้ไฟ ห่างตรงเนี้ย สิบเมตร สิบเมตร เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจากดอกไม้ไฟซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดเสียงเนาะมาถึงคุณแดง มันก็มีระยะระยะหนึ่งคือแค่สิบเมตรถูกไหมแค่สิบเมตร ตรงเนี้ย จากดอกไม้ไฟมาถึงคุณดำ มันก็มีระยะระยะหนึ่งซึ่งยาวกว่าสิบเมตร ยาวกว่าสิบเมตรใช่ไหมอันนี้มัน สิบอันนี้ยี่สิบสี่เราก็น่าจะหาเส้นนี้ได้เพราะตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก แต่เขาบอกว่าสมมุติว่าไอเนี่ยนะคุณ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 แดงเนี่ยนะครับได้ยินความเข้มเสียงเนี่ยคือ I อันหนึ่งพี่เขียนว่า ไอ อาร์ แล้วกันเนาะ แล้วคุณดำเนี่ยก็ได้ยินเสียงที่มีความเข้มอันหนึ่ง พี่เขียนว่า ไอ บี แล้วกัน เนาะ เขาถามบอกว่าเอ่อ ไอ บี นะหารด้วย ไอ อาร์ เนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่เพราะเขาถามบอกว่าในในดำเนี่ยจะได้ยินเสียงดอกไม้ไฟระเบิดมีความเข้มเสียงเป็นกี่เท่าที่แดงได้ยินเนาะที่แดงได้ยินก็เป็นกี่เท่าก็คือหา ไอ บี หารด้วย ไอ อาร์ ไอ บี หารด้วย ไอ อาร์ เท่ากับเท่าไหร่นี่คือสิ่งที่เขาต้องการ ต้องการหา เนาะเป็นกี่เท่าของ ของแดงใช่ไหมเพราะฉะนั้นแดงต้องอยู่ข้างล่างดำก็อยู่ข้างบนเป็นกี่เท่าของแดง เนาะ เออสมมุตินะว่าเรามีเงินอยู่ยี่สิบบาท เนาะแล้วเพื่อนเราเนี่ยมีเงินอยู่สิบบาท เรามีเงินเป็นกี่เท่าของเพื่อน ก็คือสองเท่าถูกปะ เรามียี่สิบบาทเพื่อนเรามีสิบบาทเรามีเงินสองเท่าของเพื่อนเราทำยังไงเราเอายี่สิบใช่ไหมหารด้วยสิบ เท่ากับสอง ใช่ไหม กี่เท่าของเพื่อนก็คือเอาเพื่อนน่ะอยู่ข้างล่าง เอาเพื่อนอยู่ข้างล่างอันนี้ก็เหมือนกันกี่เท่าของแดงก็คือเอาแดงอยู่ข้างล่างนะครับโอเคเนอะงั้นเราหา ไอ บี หารด้วย ไอ อาร์ งั้น ไอ บี หารด้วย ไอ อาร์ เนาะแต่ I อ่ะมันเท่ากับ P ส่วน A ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเขียนอย่างนี้มันก็คือ P ของ B ใช่ไหมหารด้วย R หารด้วย A ของ B แล้วก็ P ของ R หารด้วย A ของ R อย่างเงี้ย เอ๊ะแต่ว่าแหล่งกำเนิดมีแค่ อันเดียว อันเดียวถูกไหมงั้น P เนี่ยมันเท่ากัน P มันอันเดียวกันมันเป็นอันเดียวกันเราก็เลยตัดตัดตรงนี้ออกไป มันก็เลยได้เท่ากับ เอ อาร์ หารด้วย เอ บี เอ อาร์ หารด้วย เอ บี แหล่งกำเนิดเป็นจุดอีกแล้วฉะนั้นมันกลายมาเป็นสี่พายใช่ไหม R ก็คือระยะห่างตรงนี้ กับระยะห่างตรงนี้ เราหาของ R ของ red เนี่ยเรารู้อยู่แล้วมันคือสิบเมตรถูกปะสี่ พาย R กำลังสองก็คือสิบยกกำลังสอง อย่างนี้ หารด้วยสี่พาย อุ๊ยอันนี้ยังไม่รู้ อย่างนี้ยังไม่รู้มันต้องเป็นระยะนี้ ระยะนี้ระยะนี้เนาะแต่ว่าระยะนี้มันหาจากอะไรมันหาจากนะครับพีทาโกรัส ด้านนี้กำลังสองบวกกับด้านนี้กำลังสองใช่ไหมก็คือสิบยกกำลังสองบวกด้วยยี่สิบสี่ยกกำลังสอง อย่างนี้ถูกไหม สิบยกกำลังสองบวกด้วยยี่สิบสี่ยกกำลังสองถูกไหมครับ โอเคเนอะนะครับเอ๊แต่ว่าไอ้สิบกำลังสองบวกยี่สิบสี่กำลังสองมันดูหายากเหมือนกันนะ ถ้าเกิดสมมตินะสมมตินะ พี่ดูว่ามันเป็นสามเหลี่ยมคล้ายของกับอันไหน สิบเนี่ยมันคืออะไรมันคือสองคูณด้วยห้า ใช่ไหมยี่สิบสี่มันคือสองคูณด้วยสิบสอง ใช่ไหมเอ้ยเราน่าจะมีสามเหลี่ยมที่มันแบบมันลงตัวนะ มันมีห้าใช่ป่ะมีสิบสอง ด้านนี้ต้องเป็นอะไร สิบสาม ห้าสิบสอง สิบสามเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมอันหนึ่งนี่เป็นสิบสามนะคูณกับสองมันก็คือเท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหก ได้ใช่ไหมด้านนี้คือจริงๆอันเนี้ยคือยี่สิบหกกำลังสองนี่คือยี่สิบหกกำลังสอง ถ้าน้องไม่เชื่อพี่ในสามเหลี่ยมคล้ายหรือใครจำไม่ได้ก็คำนวณตรงนี้ได้ คำนวณตรงนี้ได้นะครับสิบกำลังสองมันคือหนึ่งร้อย พี่กำลังจะหานะ สิบกำลังสองคือหนึ่งร้อย ยี่สิบสี่กำลังสองเอ๊ะมันเท่าไหร่อ่ะเราลองมาคำนวณดูยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ สี่ สี่ สิบหกทดหนึ่ง สี่ สอง แปดทดหนึ่งเป็นเก้านะครับนี่กลายเป็นสี่สิบแปดกลายเป็นหก เจ็ด ห้า บวกด้วยห้าร้อยเจ็ดสิบหก ห้าร้อยเจ็ดสิบหกบวกกันเนี่ยก็ได้หกร้อยเจ็ดสิบหก หกร้อยเจ็ดสิบหกเนี่ยก็คืออันนี้แหละ ยกกำลังสองไปแล้วถูกปะคราวนี้เมื่อกี้พี่บอกบอกว่าเอ้ยมันไอ้หกร้อยเจ็ดสิบหกมันคือยี่สิบหกกำลังสอง อ่ะลองดูนะเราคูณยี่สิบหกกำลังสองกันบ้างยี่สิบหกคูณยี่สิบหก หก หก สามสิบหกทดสาม หก สอง สิบสองบวกสามกลายเป็นสิบห้าใช่ไหมนี่ศูนย์นี่ได้ห้า สอง หก เจ็ด หก เห็นปะยี่สิบหกกำลังสองมันคือหก เจ็ด หกเพราะฉะนั้นอันเนี้ย เห็นไหมเหมือนกันนั้นอันนี้มันคือยี่สิบหกกำลังสองอ่ะเรามาเขียนต่อนี้นะว่า ไอ บี หารด้วย ไอ อาร์ มันเท่ากับสี่พายตัดเลยตัดเลย อันนี้กลายเป็นสิบนะหารด้วยยี่สิบหกถูกไหมแล้วก็กำลังสอง อย่างนี้ กำลังสองรวบไปเลยดีกว่ามันดูเหมือนตัดได้ก่อนใช่ไหมมันก็เลยเท่ากับนะครับนี่เป็นสอง ห้า สอง สิบสามก็ได้เท่ากับ ห้าส่วนด้วยสิบสาม ยกกำลังสอง เอ๊ะดูซิมี choice ไหมอ่ะ มีนะมีนะนะครับเราลองดู choice ดูนะมันคือเท่ากับยกกำลังสองเข้าไปนะห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้า สิบสามกำลังสองโอ้ยคำนวณเลขอีกละสิบสาม สิบสามนะครับสาม สาม เก้า สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สามอย่างนี้กลายเป็น หนึ่ง หก เก้า ต่อหนึ่ง หก เก้า เนาะนี่คือ ไอ บี ต่อ ไอ อาร์ เท่ากับยี่สิบห้าหารด้วยหนึ่งร้อยหกสิบเก้าตอบข้อ กอไก่ ข้อนี้บอกบอกว่า ลำโพง A และ B มีกำลังเสียง หนึ่งจุดศูนย์ และ สี่จุดศูนย์ วัตต์ตามลำดับ ระดับความเข้มที่ตำแหน่ง A ที่ตำแหน่งห่างจาก A เท่ากับสองเมตรกับระดับความเข้ม ที่ตำแหน่งห่างจาก B เท่ากับสี่เมตร ต่างกันเนี่ยกี่เดซิเบลนี่มีสองแหล่งกำเนิดนะ แล้วก็มีผู้สังเกตเนี่ยสองคนด้วยที่ยืนห่างกัน แบบคนละที่ด้วยนะครับคนละที่เลย โดยบอกว่าในการวัดระดับความเข้มของเสียงนั้นทำกันคนละเวลาคือไม่ได้เปิดพร้อมกันไม่ได้เปิดพร้อมกันคือก็ไม่ได้รวมกันแค่นั้นเอง อ่าน้องๆลองทำกันเองดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยดูพี่เฉลยนะครับ อ่ะมันเป็นแบบนี้ มี A ก่อนนะนะลำโพง A กับลำโพง B ลำโพง A เนี่ย หนึ่งวัตต์ ลำโพง B เนี่ยสี่วัตต์ แล้วก็มีผู้สังเกตที่ห่างจาก A ออกมาตรงเนี้ยคือสองเมตรนี่เป็นผู้สังเกตผู้สังเกต คนหนึ่ง แล้วมีผู้สังเกตอีกคนหนึ่งห่างจาก B มาสี่เมตร สี่เมตร นี่ให้เป็นเบต้า A คนนี้ได้ยินเบต้า A คนนี้ได้ยินเบต้า B ถามว่า ผู้สังเกตสองคนนี้มีระดับความเข้มเนี่ยห่างกันกี่เดซิเบล ห่างกันกี่เดซิเบล ก็คือ บี เอ ลบ บี บี หรือเบต้า B นะครับก็คือหาเบต้า A ลบด้วยเบต้า B เท่ากับเท่าไหร่ นี่แค่นั้นเองหรือเบต้า B ลบเบต้า A ก็ได้แต่อย่างนั้นมันจะติดลบ ถูกไหมเพราะไอ้เบต้า B เนี่ยจะต้องน้อยกว่าเบต้า A หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันเพราะนี่มันสี่วัตต์นี่มันหนึ่งวัตต์เออเออจริงๆพี่อาจจะคิดผิดก็ได้นะอันนี้อาจจะติดลบก็ได้นะแต่ติดลบก็ไม่เป็นไรจริงๆเขาต้องการหา absolute value อย่างนี้แหละว่ามันห่างกันเท่าไหร่ อ่ะแต่เราลองดูก่อนแล้วกันเบต้า A ลบด้วยเบต้า B นะครับ ตามสมการก็คือเท่ากับ สิบ log ไอ เอ หารด้วย ไอ บี อย่างนี้ป่ะ สิบ log ไอ เอ หารด้วย ไอ บี นะครับ แล้ว ไอ เอ มันเท่าไหร่อะ เรามีสมการอีกสมการหนึ่ง I เท่ากับ P หารด้วย A ถูกป่ะ เนาะ เราก็แทน ไอ เอ ด้วย P หารด้วย A ก็คือ พี เอ หารด้วย เอ เอ พี เอ หารด้วย เอ เอ เนาะ แล้วก็ ไอ บี นะก็แทนด้วย พี บี ถูกไหมหารด้วย ไอ บี เออหารด้วย เอ บี เอ บี ไอ้ ไอ บี มันอยู่ข้างล่าง P มันก็เลยต้องอยู่ข้างล่างนะแล้วมันก็หารนี้ขึ้นไปข้างบน เนาะอ่ะ เราก็แทนค่าได้เนาะ แทนค่า A ก่อนแล้วกัน A มันต้องเป็นอะไรอ่ะ พี เอ หารด้วย สี่ พายนะ R ของ A กำลังสอง แล้วนี้ก็เป็น สี่ พายนะ R ของ B กำลังสอง หารด้วย พี บี A ก็ตัดตัด เนาะเราได้ออกมาอีกสมการหนึ่งนะครับที่เป็นสมการที่ใช้ได้ตลอดเลยสำหรับแหล่งกำเนิดที่เป็นจุด ก็คือ พี เอ หารด้วย พี บี อาร์ เอ หารด้วย อาร์ บี กำลังสองอะไรอย่างนี้ นี่นี่เป็นสมการที่ใช้ได้ในทุกกรณีนะนะครับก็คือเบต้า A ลบด้วยเบต้า B มันเท่ากับสิบ log พี เอ หารด้วย พี บี อาร์ บี หารด้วย อาร์ เอ แล้วก็ตรงนี้กำลังสองของ R เนาะนี่คือสมการที่ใช้ได้นะใช้ได้ทุกกรณีเลยถ้าแหล่งกำเนิดเป็นจุด แหล่งกำเนิดเป็นจุดเพราะแหล่งกำเนิดเป็นจุดก็คือเราถึงจะแทนค่า ไอ้ สี่ พายตรงนี้ได้ โอเคคราวนี้เราแทนค่าละนะครับ เบต้า A หารด้วยเอ้ยลบด้วยเบต้า B เท่ากับสิบนะ log ของ พี เอ คือ หนึ่ง วัตต์ พี บี คือ สี่ วัตต์ ก็คือหนึ่งหารสี่นะ พี เอ คือหนึ่งวัตต์ พี บี คือ สี่ วัตต์ อันนี้ อาร์ บี อาร์ บี ห่างออกไปเนี่ยเขาบอกว่าสี่เมตร เราก็ใส่สี่ อาร์ เอ ห่างออกไปสองเมตรเราก็ใส่สองตรงนี้ต้องยกกำลังสองจึง อย่างนี้ถูกไหม อันนี้ก็ตัด ได้สอง สองยกกำลังสองเป็นสี่ สี่หารหนึ่งส่วนสี่ก็ได้เท่ากับหนึ่งก็เท่ากับสิบล็อกหนึ่ง สิบล็อกหนึ่ง เอ๊ะ ล็อกหนึ่งคืออะไร คือ ศูนย์นะครับคือศูนย์นะคือศูนย์นะเพราะฉะนั้นเบต้า A ลบเบต้า B เนี่ยนะครับห่างกันศูนย์เดซิเบลก็คือมีระดับความเข้มเบต้าคือระดับความเข้มเนาะ เท่ากันเลย เท่ากันเลยอันนี้สองเมตรอันนี้สี่เมตร ถ้าอันนี้เพิ่มขึ้นเท่าสี่เท่าอ่ะอันนี้เพิ่มขึ้นแค่สองเท่า เนาะ นี่นี่หนึ่งวัตต์ใช่ไหมนี่สี่วัตต์ คือ power เพิ่มขึ้นสี่เท่า ถ้าเราอยากจะได้ยินเท่ากันเนี่ยยืนห่างออกมาแค่สองเท่าก็พอ ยืนห่างออกมาแค่สองเท่า ก็พอนะครับข้อนี้ตอบข้อกอไก่กับข้อกอไก่นะคือศูนย์เลยคือศูนย์เลยนะครับศูนย์เลย